ผม วันนี้จะพามาดูของดีญี่ปุ่นครับ อีกหนึ่งชิ้นครับ อุปกรณ์ทำมาหากิน อุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับ เครื่องตัดหญ้าครับ มีใครเคยเห็นบ้างรุ่นนี้ครับ คูโบต้านะครับ เครื่องตัดหญ้า kubota sk สามสี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวพามาดูกันครับ ขอบอกว่าทนมากๆนะครับ ซื้อมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด ปีที่เกิดสึนามิครับ เดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆทุกอย่าง แรงทนครับ ไม่เคยเสียครับ ซ่อมตามอาการ นี่นะครับ มีถังน้ำมันแตกนะเดี๋ยวจะรื้อซ่อมนะ ใช้มาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดครับ ตอนนี้ก็ปี หกสี่ กี่ปีเลยครับสิบเจ็ดปี สิบเจ็ดปีแล้วพี่น้องเลย ลูกสูบเดิมนะครับ ฝาสูบเดิม ระบบไฟเดิมครับ ไม่เคยมีปัญหาครับ ที่เหลือก็เป็นตามอาการครับ จะเป็นพวก ตัวดึงสตาร์ท คาบู คาบูเรเตอร์ก็เดิมครับ แค่เปลี่ยนพวก O-ring พวกลูกลอยนมหนูอะไรเข็มแทง ล้างปกติครับ เดิมเลยนะครับ ใช้มันมาสิบเจ็ดปีแล้วครับ ทนครับทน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  หายากครับ คูโบต้าน่าจะเอาเข้ามาขายบ้างบ้านเรา ตอนนี้ไม่มีแล้ว พ่อซื้อมาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดรู้สึกจะซื้อมาจากแถวระยอง ระยองชลบุรีจันทร์นี่แหละครับ ผมก็จำไม่ได้ละ ตั้งแต่ปีเกิดสึนามิครับช่วงนั้น เดิมนะครับ แต่ว่า ก้าน ก้านเพลานี่รู้สึกว่าจะเปลี่ยนใหม่แล้ว เพราะว่ารู้สึกมันสั่นมันคด ครับ ก้านเพลา เดิมเลยนะครับ ลูกสูบเดิมพวกระบบไฟเดิมไม่มีงอแงครับ คาร์บูเรเตอร์ก็สกปรกบ้างก็ถอด ล้างถอดอะไรปกติครับ ทนครับทน ถามว่าแรงไหมก็ไม่ไม่เหมือน ตัวทุกวันนี้นะครับ ไม่เหมือนของตลาดตัวไอ้พวก พันเก้าสองพันนะครับ ก็สู้เขาไม่ได้ความแรง แต่ว่าไปได้เรื่อยครับ ทั้งวัน เจ็ดแปดชั่วโมงนี่โอ้โห ไม่มีอืดไม่มีตก ไม่มีรวนครับ ดึง ทิ้งไว้เป็นเดือนสองเดือนนะฮะ ไล่น้ำมันนิดหน่อยก็ดึงติดแล้วครับ พวกตัวที่เป็นถังถังล่างแล้วก็ บีบไล่น้ำมันเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างคือน้ำมันมันไม่ท่วมคาร์บูเรเตอร์ครับเวลาเราทิ้งไว้ ทนครับทน ทนมากๆลูกสูบเดิมอะไรเดิมแหวนเดิมไม่เคยเปิดฝาสูบนะครับ ระบบจานจ่ายไฟก็เดิมครับไม่เคยมีปัญหาครับดึงทีสองทีก็ติดแล้วครับแยกน้ำมันไล่น้ำมัน อันนี้ถังน้ำมันแตกเดี๋ยวหาวิธีซ่อมอยู่ โคตรทนเลยครับ ถ้าถ้าจะเปลี่ยนก็จะมีเป็นเป็นพวกระบบคลัตช์ครับก็ธรรมดาเนาะ คลัตช์แล้วก็ก้านก้านเพลาแกนเพลานี่ก็เปลี่ยนนะครับ ตามสภาพครับอันนี้ก็ของใหม่ เดี๋ยวผมจะลอง ให้ฟังเสียงนะครับ เนี่ยครับ ใช้ดีครับใช้ดี ทนมากครับไม่เคยงอแงครับ จะลอง ผมลองเร่งให้ดู น่าจะมีขายในบ้านเราแล้วครับรุ่นนี้ ไม่เห็น มีร้านไหน หรือว่าบริษัทคูโบต้าน่าจะนำเข้ามาเองครับ ดูนะครับ ดูทำงานครับโหดๆ ประหยัดด้วยครับ น้ำมันกว่าจะหมดถังหนึ่งนี่แบบคน โอ้โหคนหมดลิตรก่อนครับคนน็อกก่อนน้ำมันหมดอีก การทำงานนี่สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ถ้าในตลาดถ้ามี ตัวน่าเล่นนะครับเห็นออกใหม่ก็คือน่าจะเป็นสติลครับ เครื่องตัดหญ้ายี่ห้อสติล อ่า เอฟ เอส สองสามศูนย์แล้วก็ เอฟ เอส สองห้าศูนย์นะครับที่เห็นในคลิป พอดีเห็นในคลิปเขามีสติล ก็เลยอยากให้ลองดูตัวนี้หน่อยบริษัทคูโบต้าน่าจะนำเข้ามาขายนะครับ หายากครับ ไปซื้ออะไหล่ถังน้ำมันเขาบอกเคยมี รุ่นนี้แต่ว่าเขาหายากมากต้องสั่ง ดูครับ ตัดหญ้า ไม่แรงครับ ไม่แรงแต่ไม่น็อกไม่จุกจิกครับ เครื่องนิ่งๆครับ ใครสนใจหรือหาข้อมูลเนี่ยลองไป search ใน Google นะครับแต่ว่าข้อมูลหายากมากครับ ข้อมูลหายากมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ ก็อยากให้ kubota นำสินค้าแบบนี้เข้ามาขายบ้างนะครับ สิบเจ็ด ปีครับ เดิมๆครับไม่เคยน็อกครับ ร้อนยังไงก็ไม่น็อกไม่ตกไม่อืดครับจะมีปัญหาก็แค่พวกคาร์บูเรเตอร์ ธรรมดาเล็กๆน้อยๆเพราะว่า ความสะอาดของน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ได้ใจครับ ใครมีแหล่งข้อมูลหรือว่าแหล่งซื้อขาย เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะครับก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ เผื่อต้องการอะไรหรือว่าพวกลงตู้มือสองนะครับ พวก อะไรนำเข้าสินค้านำเข้ามือสองจากญี่ปุ่นนะครับใครมีแหล่งอะไรรุ่นนี้ครับ แนะนำมาได้ครับ เผื่อจะซื้อเก็บไว้